ในตีสุดก็หาสูตรปะจนได้ในลาบนี่มันเป็นลาบมาเก่าครับสมัยมาก่อนแล้วผมก็เคยกินสมัยมาน้อยนะแต่บ่ฮู้วิธีเนี่ยวิธีแปลงมันอิ่มได้เนาะก็เลยถามเนี่ยกับพี่เอ้ยพี่หนานั่นนะเนาะมาวันนี้เฮามาหยอกมาแปลงให้กันครับลาบอันนี้บางตีบางตางเปิ้นก็ฮ้องลาบส้มลาบขาวแล้วก็ลาบกะเทยเนาะจื้อมันนะ <laughs> จื้อแต่ได้จื้อเนาะยังจ้าบคนใดบ่เคยปะบ่เคยปบนะไปวันนี้ผมจะมาย่างให้พอให้กำประกอบฮู้วิธีเนี่ยวิธีแปลงมันก็เนี่ยบ่จีเนี่ยเกาลุก่อนอื่นก็มานี่ให้ก่อนเนาะมาซอยจีนกกจีนให้ก่อนโอ้มันเป็นจะได้นี่ซอยจีนบ่เข้าอันเป็นว่าลืมไว้สาผีเขียงนู่นนี่เปิงได้จีนคามใบคามบอดเนาะมีดปาดยังบ่เข้าเนี่ยย้ำพอกันย้ำไว้สาแล้วนะเมานั่นเนาะเมาเอาเข้าเคียงนี่เนาะเคียงตัดนี่เนาะมันถึงบ่ฮื้อได้ออกแหงเลยเอาพอเนอะถ้าพอเนอะ อื้อคืนเหมาะคือหันพอหันกามีดยังบ่ทันถึงจีนเลยนะ พูดแล้วนี่นะ <laughs> เนี่ยเขาก็ซอยจะเนี่ยนะซอยให้มันเป็นตีนน้อยๆจะนี่นะมันจะได้ลาบง่ายลาบว่องให้น้อยถ้าตีนใหญ่ล่ำไปมันก็บ่ท่าเนาะมันลาบยากอันลาบจิ้นหมูเฮานี่นะบ่ท่าใส่เกียร์แล้วก็บ่ท่าเอาผักไผ่มาลาบศูนย์ครับเนาะแล้วก็จะบ่มีเลียดสักหน่อยครับสักเม็ดเลยสักหยดเลย <laughs> บ่มีห้ามใส่เด้อขาดบ่เน็ตลาบจีนแล้วเฮาก็ไปลาบไว้ให้ไหนก่อนแล้วก็กำนั้นเฮาจะมาเตรียมมะนาวพอไปเรื่อยๆแล้วมันจะเริ่มแปลกๆไปเรื่อยๆแล้วลาบวันนี้นะ <laughs> มากำนี่เขาก็ได้เวลามามักจีนนะห่านพอกามีแถวมักจีนพวกนะลาบวันนี้เขาจะเอาจีนหมูที่เขาลาบไว้ตะกี้นะนี่เอามามักกับมะนาวครับเนอะเขาจะให้ความส้มของน้ำมะนาวนะไปคบไปกัดจีนเนาะให้มันเป็นสีขาวๆมะนาวที่จะเอามาใส่นี่ถ้ามะนาวน้ำหลายก็ใส่สักหน่วยเนาะถ้าว่าน้ำหลายก็ใส่สักสองหน่วยแล้วก็จีนน่ะนะละไว้หันทาไว้หันก่อนกับนี่เขามาอย่ามาทอดครับทอดแข็งในเนาะก็จะมีพวกหนังหมูตับกระเพาะไส้แล้วมาแก้วอย่างหมูเนี่ยครับเนอะเครื่องในคนไหนมันนะเขาก็จะไปทอดให้มันกรอบๆกันว่ามันกรอบได้ตีแล้วมันก็เขาก็ไปงิ้นน้ำมันมันออกคือน้ำมันมันเหลือสักหน่อยแล้วก็เอาพริกลาบก็ว่าพริกป่นก็ได้นี่ลงมาคั่วจะนี่เนี่ยต้องเนี่ยจะนี่มันก็บ่เนี่ยได้ก็มันก็ได้แต่ว่าถ้าเนี่ยจะนี่นะมันจะเนี่ยให้เคียงในคั่วในหอมๆเนาะกินพริกลาบกินเคียงเทศนะมันจะจึมเข้าจิ้นเคียงในเฮาเวลาเฮาเคี่ยวไปนี่อย่างเหมาะเลยแล้วก็อันนี้ที่ผมจะมาคั่วนี่จะเป็นพริกลาบเขาเนาะที่ผมใจอยู่ตลอดนะมันก็จะมีพริกแห้งมาแคนแกนหอมป้อมดีปีขาดไปแหมย่างก็คือมาแลบเนาะลาบมันแกครับหมดละเสียงไปเห็นละ <laughs> ลาบตึงวันเนาะแต่ว่าอันพริกลาบนี่นะแพ้จะเพิ่มค่าจะไข่หอมเตี้ยมหอมแดงศูนย์ไปตัวก็ได้บ่เป็นหยังได้เหมือนกันแต่ที่ผมอยากกินสลวดกับมีหมกเอี้ยเนาะเน็ตสุดละมากำนี่ก็ได้เวลามาใจพอจีนที่เฮามักไว้ละสีมันจะประมาณเนี้ยเนาะชมพูขาวๆให้น้อยขออนุญาตไปใส่ถุงมือเขาเนอะล้างมือมาเรียบร้อยนี่กำนี่เขาจะเอาจีนที่เฮามักน้ำมะนาวไว้นะนี่มากั้นมาฟันมากิ๊กมันจะเนี่ยเขาจะกั้นครับกั้นเอาน้ำมันออกให้มันได้หลายที่สุดเนอะน้ำมันนะเพราะว่าน้ำที่เขากั้นออกมานี่นะบื้อเขาจะไปโซะเนาะโซะกับลาบลาบโบมนี่มันต้องยงยากคือถ้ามันบ่ล้ำนี่นะผมถึงบ่ยากให้พอเนี่ยกั้นไว้กั้นจีนเสร็จเรียบร้อยนะน้ำนี่บ่ดีเอาขว้างครับเนี่ยบื้อเขาไปต้มครับต้มเสร็จเอามาโซะศูนย์ละระหว่างที่ร้อนน้ำต้มน้ำหยังเขาก็มาซอยผักซอยไม้ให้ก่อนก็จะมีผักป้อมผักจีผักไผ่หอมด้วนตัวเอี้ยครับเนาะจะมียาหลายครับกันว่าซอยผักซอยไม้อย่างเรียบร้อยกับนี่ก็มาโซะศูนย์ลาบกะนี่อันนี้เป็นน้ำที่เขานั่นนะที่เขากั้นออกมานะครับเนาะแล้วก็ไปต้มครับต้มเสร็จแล้วก็ทาให้มันเย็นให้ก่อนห้ามมันร้อนนะครับเนาะเอามันเย็นๆนะแล้วก็พริกลาบที่เขาตำแล้วไว้เตี้ยแรกนะนี่ใส่สักถ้วยน้อยก็ได้เหมาะแล้วก็ก้อยแต้วครับแต้วให้มันเข้ากันดีๆแต่เอี้ยแล้วก็นี่จีนที่เขากั้นแล้วไว้พอพอยังลูกนิมิตเนาะ <laughs> หาได้เลี้ยงบาปเลี้ยงอย่างนี้มักยามก่อนท่าก่อนนี่ก็ก่อนจะโซจะสูนลาบเนาะมันจะได้มีแห้งจะได้หม้อจะได้ว้องให้น้อยก้นลาบนะขออนุญาตห้าวสักบกสเลยครับผมเตรียมออกแห้งใจแห้งหลายเนาะมีเวลาอีกอะ <laughs> หมอมนั่นก็โซะก็สูนกันเอาตามความสะดวกเลยมักจะได้กลจะนั่นโซะจะนั่นเนอะกันว่ามันสูนกันเข้ากันนี้แล้วนะก็มาปรุงรสเลยก็จะใส่เกี๊ยวสูรสแล้วก็พริกป่นนี่มันจางไปหน่อยนะเติมให้สักหน่อยเด้อ <laughs> เพิ่มความเผ็ดให้หน่อยก่อนแต่ถ้าเลี่ยงปรุงความเค็มนี่นะบัดนี้ใช้น้ำปลาเขาเนอะมันจะขาวนะขาวน้ำปลาซาบน้ำปลาเนาะแล้วก็ขอทำย่างเขาเลยลาบจะไปใช้น้ำตาลนะบ่ได้เนอะไม่แซ่ฟาดขน้องเนอะ <laughs> อันบางตีบางตังบนลาบไปใช้น้ำตาลเนี่ยมันคัดหูคัดตาเนาะกันว่าเอาจิ้มลาบอย่างมันเข้ากันดีแล้วก็ใส่เคียงในที่เขาทอดไว้นะเคียงในครัวในอะนะกับหมูพักที่เขาเตรียมไว้นะใส่ลงไปสูลงไปให้มันเข้ากันดีๆเหี่ยต่อเอี้ยเสร็จแล้วหั่นพร้อมเสิร์ฟเนี่ยตักใส่ถ้วยใส่จานก็พอเนาะเหนียวเหนียวตึก <laughs> เหลียยางพาราก็นี่ครับซื้อครับนี่แล้วก็อ้อยนี่แห่น้อยเนาะเพียความสวยงามนี่ผักป้อมผักจีนี่ก็จะเป็นหอมเจียวหอมเจียมทอดอ้อยหน้าไปหลายเหมาะแน่นอนมาได้เวลากันเนาะเขานึ่งฮ้อนๆมากินข้าวแม่บ่ได้เนี่ยได้แต่เจ้านะแม่ยุบ <laughs> แม่ได้ไปคั่วกินมาตอนผูกพุ่นตัวรสชาตินี่เข้าท่าครับยางคือเลยรสชาติมันจะออกส้มๆแล้วก็หอมกินพริกลาบครับเนาะซ้ำกับดอกเสลียมนี่เข้าไปแหมมามาดึงขมเนาะขมหวานไว้เนาะมันล้ำจะนี่โน่เปิงสลาลาบมาเก่าเปิ้นตายละเปิ้นบ่จดสูตรละไว้ให้เฮาเนาะว่างๆลองแงะลองแปลงพอครับเนาะลาบส้มลาบขาวลาบกระเทย